The Shock.
การที่คุณย้ายเข้าไปในบ้าน หรือคอนโด คุณรู้ได้ยังไงว่า สถานที่นี้ไม่มีผีอยู่ ไม่แน่นะครับ ใครฟังเรื่องนี้ลองคิดดูดีๆ และไม่แน่ ห้องที่คุณอยู่ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้คุณขนหัวลุกก็ได้
มาถึงเรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นสายสดสายที่3สำหรับค่ำคืนนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณก๊อฟครับคุณก๊อฟอายุ34ปีเกิดขึ้นที่คอนโดแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีครับเมื่อ3ปีที่แล้วคุณก๊อฟให้ชื่อเรื่องว่าห้องผมมีผีครับสวัสดีครับคุณก๊อฟ
สวัสดีครับพี่ตั้นสวัสดีครับ
ก๊อฟเรารู้จักกันพี่เชื่อว่าอย่างนั้นถูกไหม
ครับ ครับครับผม
เป็นเขาเรียกว่าน้องก๊อฟจอมโหด
ครับ
น้องก๊อฟเป็นเขาเรียกว่าเป็นน้องชายคนหนึ่งครับที่ผมรู้จักอยู่เรียกว่าเปิดร้านอยู่ที่ตลาดบุญเจริญอยู่ตรงหลังเมืองทอง
ครับ ครับ
ใช่ไหมถูกต้องนะเป็นเจ้าของร้านจอมโหดนะ
ถูกต้องครับ ครับ
เรื่องร้านเดี๋ยวเราคุยกันหลังจากเรื่องเล่าแล้วกัน
ได้ครับ
นะครับก๊อฟครับเรื่องที่ก๊อฟบอกว่าเกิดที่คอนโดแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีเนี่ยพี่ขออนุญาตไม่ระบุพิกัดนะ
ได้ครับ
โอเคเรื่องที่มีชื่อว่าห้องผมมีผีเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับ
คือขอเท้าความนิดนึงนะพี่นะ
ครับ
คือผมเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยเห็นผีเลย
อืม
ไม่มีเซนส์เลยแล้วคราวนี้มีอยู่ครั้งหนึ่งคือผมได้บวชมีโอกาสได้บวช
ครับ
ตั้งแต่นั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมเริ่มเห็นแล้วมันเห็นมาตลอดเลยคือครั้งแรกเนี่ยที่ผมบวชเนี่ยผมจะพระอาจารย์ที่ผมไปบวชด้วยเนี่ยเขาจะให้ผมเขาจะบอกผมว่าเช้าเช้าเนี่ยตี
อืม
4ตื่นเลยนะอาบน้ำสรงน้ำนะฮะสรงน้ำแล้วก็มาสวดมนต์
ครับ อืม
เนี่ยเป็นเวลาฝึกที่ดีที่สุดที่จะจำบทสวดเวลาไปมีกิจนิมนต์ได้
ครับ
ครับผมก็ฝึกสวดทุกเช้าโดยการอ่านนี่แหละสวดทุกวันเลยผมบวชอยู่ประมาณ1 เดือนแต่มีอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งผ่านไปเนี่ยรู้สึกว่าผมจะไม่สบายใช่แล้วผมก็ขออนุญาตให้ไปบิณฑบาต
อืม
ใช่แล้วผมก็กลับมานอนต่อในช่วงตี 4นะครับ
ครับ
คือพี่ทุกวันที่ผมสวดมนต์ผมจะกรวดน้ำก่อนแล้วค่อยออกไปบิณฑบาตแต่วันนี้ผมไม่สบายผมกลับมานอนประเด็นคือว่าผมได้กลิ่นที่ผมได้ฟังคนอื่นเขาเล่ามาเนี่ยผมจะมีกลิ่นนะมันเจอวิญญาณเจอผีอะไรแบบนั้นเนี่ยมันมีจริงๆพี่กลิ่นมันมาแบบเหม็นเหมือนแบบอะไรตายทั้งที่กุฏิที่ผมอยู่เนี่ยมันไม่ได้มีกลิ่นนี้มาก่อนเลยนะจนผมกลับมานอนต่อคือผมไม่ได้สวดมนต์เนี่ย
อืม อืมอืม ครับ
ใช่ ผมได้ก็ผมก็คิดในใจว่าเอางี้แล้วกัน ถ้าเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้อาตมาจะ ค่อยสวดให้วันนี้ไปก่อนนะพอสิ้นสุดคำพูดผมกลิ่นหายเลย
อา อืมเออก็แปลกอืม
หายทันที ครับ ผมก็เลย เริ่มกลัวแล้วเริ่มเชื่อแล้วคืนที่สองวันที่สองผมเป็นไข้หนักมากขึ้น นะฮะผมก็ไม่สวดอีกกลิ่นมาอีกครับ
อืม
ย้ำมาเลยฮะหนักหนักกว่าวันแรกอีก
อืม
คราวนี้ผมลุกขึ้นมาสวดให้อย่างนั้นนะพี่ ผมแค่เริ่มสวด บทแรกนะคือกลิ่นหายเลย
ครับ
ใช่คราวนี้มันเป็นการเท้าความถึงว่าผมเริ่มจากที่ผมสึกออกมาเนี่ยผมจะเริ่มเจอเรื่องพวกนี้ขึ้นบ่อยๆ ตอนนี้ผมมาเจอแฟนผมคนหนึ่งที่ผมมาเจอกันที่ ผมเปิดร้านอยู่นะพี่นะ
ครับ
ใช่ครับอันนี้เป็นห้องของเป็นคอนโดของแฟนซึ่งป้าของเขาเป็นคนซื้อไว้
อืม
แล้วก็ให้ลูกหลานอยู่กันรุ่นต่อรุ่น
ครับ
คราวนี้มาถึงรุ่นแฟนผมเนี่ย นะฮะผมก็ได้เข้ามาอยู่ด้วยวันที่เราคบกันก็เข้ามาอยู่ด้วย
ครับ
ผมเข้ามาในห้องครั้งแรกเนี่ยผมก็แปลกใจเอ้ยทำไมห้องนี้ไม่มีพระพุทธรูป
อืม
ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ง่าย
ครับ
ไม่มีความเชื่อมั้งของเขาอยากไม่เชื่อมั้งเราก็ไม่ได้คิดอะไร ก็นอนไปปกติ นะฮะ ผ่านไปประมาณ 2-3 คืนที่ผมจำรายละเอียดไม่ได้นะว่านานเท่าไหร่ มีอยู่วันหนึ่งเวลาเรานอนกันเนี่ยเราจะไม่ปิดเราจะไม่ปิดไฟหมดทุกดวงคือเราจะปิดไฟที่อยู่ในบริเวณห้องแต่ว่าจะเป็นไฟห้องน้ำที่เราจะเปิดทิ้งไว้พี่นึกออกไหมฮะ
ครับ อืม
แล้วเราก็จะเปิดประตูทิ้งเอาไว้เพื่อให้ไฟมันลอดออกมา นึกไหมฮะคราวนี้เสร็จปุ๊บวันนั้นเนี่ยแฟนผมก็นอน ยังไม่หลับนะครับเปิดแค่ไฟห้องน้ำนอนหันหน้าเข้าหาผม
อืม
ผมก็นอนหันหน้าออกไปทางประตูห้องน้ำ เสร็จปุ๊บ สิ่งที่มันคาดไม่ถึงเลยมันก็เกิดขึ้นก็คือว่า
อ้อ
มันมีเงาหัวเอาแค่เงาหัวอย่างเดียวนะไม่เห็นตัวนะ
หือ อืมๆ
ไม่เห็นหน้าด้วยนะพี่ เป็นเงาดำๆเป็นรูปหัวคนน่ะ
ครับ
โผล่ออกมาจาก โผล่พ้นขอบ ของผนังห้องน้ำอ่ะออกมาให้ผมเห็นน่ะ
อาๆคือผนังห้องน้ำหมายถึงว่าโผล่ออกจากประตูออกมา
ประตูใช่ประตูครับ
อาๆๆ
คือมีแค่หัวนะพี่แต่โผล่ในระดับที่อยู่ที่เท้าอ่ะคือไม่ได้โผล่สูงอ่ะโผล่ต่ำด้วยแต่โผล่แต่หัว
อาๆ หือ คือถ้าปกติคนอยู่ในห้องน้ำโผล่ออกมาความสูงมันคือระดับที่เรามองเห็นในระดับสายตาถูกไหม
ใช่ครับแต่นี่อยู่ในระดับที่ผมนอนอยู่เลยพี่คือเตียงผมนอนพื้นนะผมนอนเตียงผมปูพื้นนอนนะฮะ
นี่คืออยู่ต่ำ เออ ครับ เออ
เป็นเตียงที่เตียงเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นที่นอนที่ตั้งกับพื้นไม่มีเตียงนะฮะ
ฟูก ก็คือเอาฟูกวางบนพื้นแล้วก็นอน
ใช่ครับใช่ครับ
อาๆ
ก็อยู่ในระดับนั้นเลยฮะ
ครับ
เสร็จปุ๊บคือผมช็อกเลยตอนแรกผมช็อกเลยผมไม่เคยเห็นจังๆอย่างนี้เพิ่งมาเห็นจังๆที่นี่ที่แรกเลย
อืม ครับ
เสร็จปุ๊บ ผมอึ้งไปเลยจนแฟนถามว่าเป็นอะไร ผมก็เลยคือตอนนี้ผมยังกลัวอยู่เลยพี่ผมอยู่ในห้อง <laughs> คือ แฟนผมเนี่ย ก็ถามผมเป็นอะไรผมบอกว่าอย่าหันไปนะ
อืม คือเดี๋ยวก่อนนะเท่ากับว่า
อย่าหันไปนะ
ระหว่างที่พูดกับแฟนเนี่ยเขายังอยู่
ยังอยู่พี่ยังอยู่
เออ
ประมาณ ผมประมาณไม่ได้แต่ว่าผมเกือบนาทีแล้วมั้ง
ครับ
ครับ คราวนี้ เสร็จปุ๊บก็รอให้เช้าพี่
อืม
ผ่านไปแล้วก็หลับไปผมก็นอนไม่หลับหรอกแต่แฟนผมหลับผมก็รอจนเช้าเขาก็หายไปนะ พอเช้าอีกวันหนึ่งผมเช้าอีกวันหนึ่งผมก็มานั่งเล่าให้แฟนฟัง
อืม
เล่าให้ฟังเรื่องนี้ผมไม่มี แต่คราวนี้ว่าเลยถามเขาว่าเอ้ยเคยเจอเรื่องอะไรแบบพวกนี้ไหมไม่เคยนะแต่เคยไปดูหมอดูอะพี่
อืม
หมอดูเคยทักว่าเฮ้ยมีเด็กผู้หญิงตามนะ ตามแฟนผมนะไม่ได้หมายถึงตัวผมหมายถึงแฟนผมไปดูดวงมีเด็กผู้หญิงตามแฟนผมคือบอก
อาๆครับ
มันไม่เกี่ยวอะไรกันมั้งเลยมันไม่น่าจะเกี่ยวกันหรอกอะไรเงี้ย
ครับ
เสร็จปุ๊บ ผ่านไปอีกไม่กี่วันพี่ แต่ผมสังเกตนะว่าจะเป็นวันพระหรือไม่ก็วันโกนเพราะทุกวันพระเนี่ยผมจะรู้ ผมจะใส่บาตรหรือไม่ผมก็ต้องไปถวายสังฆทานอ่ะก่อนจะไปเปิดร้านนะพี่อันนี้เป็นธรรมดาผมจะทำแค่วันพระ
อืม ครับ
ผมไม่ค่อยมีเวลา คราวนี้ผมสังเกตว่าวันพระทุกทีต้องมาทีหัวเนี่ยต้องโผล่มาทุกทีเลย
อ้อ
โผล่มาอีกแล้ว โผล่มาทุกครั้งจน 2-3 ครั้งแล้วผมเริ่มไม่ไหวแล้วเฮ้ยต้องทำบุญนะเฮ้ยทำไมห้องไม่มีพระเนี่ย
เออ
เดี๋ยวไปเอาพระบ้านพี่มาพระประธานนะพี่ที่ตั้งโต๊ะอะไรเงี้ยนะ
ครับ อา
เอามาตั้งไว้ก็ยังดีนะ เขาก็โอเคเห็นด้วยแต่สุดท้ายก็ลืมกันไปพี่ ลืมกันไป
อืมลืมในที่นี้คือไม่ได้เอาพระมาตั้ง
พอมาอีกทีพี่คราวนี้ ไม่ได้เอาพระมาตั้งแล้วก็
อืม
เขาก็ไม่มาโผล่มาอีกอ่ะจนเราลืมไปละ
ครับ
เป็นเดือนได้แล้วพี่ คราวนี้มาช่วง รู้สึกว่าจะเป็น ผมจำไม่ได้นะเป็นช่วงไหนแต่ว่าไม่รู้วันพระหรือเปล่าแต่ว่าคราวนี้เกิดหนักเลยพี่
อ้อยังไง
นอนกันอยู่เหมือนเดิมแต่คราวนี้ ดูทีวีกันอยู่เปิดไฟทั่วห้องเลยไฟห้องน้ำก็เปิดไฟในห้องบนเพดานก็เปิดไฟทีวีก็เปิดแอร์ก็เปิดพัดลมก็เปิดเปิดทุกอย่าง
อืม
ครับ แต่คราวนี้ อยู่ดีไฟกลางห้องเนี่ย ไฟกลางห้องไม่ใช่ไฟห้องน้ำนะพี่นะไฟกลางห้องเนี่ย
ครับไฟในห้องอา
อยู่ดีมันกระพริบปึ๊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 บเฮ้ย
เออๆ
ไฟตกเว้ยเฮ้ยเปิดแม่งทุกอย่างไฟตกเลย
อา
เฮ้ยหนูอยู่หนูก็เปิดงี้ไม่เคยตกนะแฟนผมบอกกลับมา
อืม
ผมบอกเอาเหรอสงสัยมันเก่าแล้วมั้งไฟเคยเปลี่ยนไหมเนี่ยหลอดไปถึงหลอด ก็นั่งก็สักพักนึงก็เป็นปกติก็นั่งคุยกันไป
ครับ
ดูหนังอะไรไปเรื่อยๆ ครับปุ๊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 บอีกแล้ว
อืมๆ
กลางห้องตรงเดิม เป็นแค่หลอดกลางห้องนะพี่
ครับ
ปุ๊บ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 เฮ้ย เดี๋ยวคุยกันไปกันมาว่าพรุ่งนี้จะต้องมาเปลี่ยนมั้งเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวคงมันจะพังมันนานแล้ว มันเป็นจนผมรำคาญอ่ะ
อืม
มันเป็นจนผมทำให้ผมนึกกลับไปถึงไอ้หัวนั้นที่มันยื่นออกมา ไม่รู้ผมไปโยงมาได้ยังไงนะแต่ผมเริ่มคิดเยอะละ
อ้อๆ ครับ
จนผมโมโหพี่เหมือนผมกำลังดูอะไรอยู่แล้วผมโมโหขึ้นมาผมก็บอกว่า เฮ้ย เอางี้ดีกว่า ถ้ามึงเป็นสิ่งลี้ลับน่ะไอ้สิ่งเนี่ยไอ้ไฟเนี่ยถ้ามันเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับมันไม่เกี่ยวกับไฟฟ้ามันเกี่ยวกับไอ้พวกสิ่งลี้ลับเนี่ย
ครับ
ไหนลองเป็นอีกทีสิ ยังพูดไม่จบเลยพี่
อืม
ปับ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 เป็นอีก
อ้อ
แฟนผมเริ่มเข้าขยับเข้ามาเกาะผมละแฟนผมมันกลัวผีมากนะ ผมก็ เอ้ยบังเอิญเปล่า ไอ้พี่บังเอิญเราพูดจบแล้วไฟมันก็ช็อตอยู่แล้วอ่ะ
อ้อๆ
แต่ไม่อย่างนั้นพี่ผมท้าอีกทีเลยบอกไงลองท้าอีกที
เออ
เอางี้ ถ้าเป็นเจ้าที่เจ้าทางในที่ห้องเนี้ย12ผมพูดเลขที่ห้องผมเลยนะ
อาๆมันไม่ระบุอะไรมากใช่ไหม
ไม่12/22เนี่ยแหละผมชื่อห้องเฉย
อาโอเค ครับ
ผมพูดปุ๊บ ถ้าเป็นเจ้าที่เจ้าทางในห้องเนี้ย มึงเป็นอีกทีดิจากที่มันหายไปแล้วนะพี่
อืม
ยังพูดไม่จบเหมือนกันมันก็ปึ๊บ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 อีก
อืม
จนผมเริ่มกลัวจริงๆแล้วนะ
ครับ
ตอนนี้ เสร็จปุ๊บผมก็ยังไม่เชื่ออีกพี่ มันอาจจะจังหวะมันพอดีกันคราวนี้ผมพูดครั้งที่3พี่
ครับ
ถ้ามึงเป็นผี
อ้อ
ที่อยู่ที่นี่ ไหนลองดับไฟให้แม่งหมดทั้งห้องเลยดิ
แล้ว
พี่ไหมพี่ผมยังพูดไม่จบเลย
เออแล้วไงอะเออ
ดับหมดเลยพี่
เหรอ
ทีวีมันเปิดอยู่ไม่เกี่ยวเลยก็ดับ
ฮะ
พัดลมดับไฟกลางห้องดับ ไฟห้องน้ำดับ
เออ
ดับจนผมอึ้งเลยแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เออเดี๋ยว
แฟนผมกอดจิกเล็บนี่จิกเข้ามาที่ลำตัวผมเลยนะ
คือแฟนก็แฟนอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ได้ยินที่เราพูดด้วย
แล้วร้องไห้ด้วยนะ อยู่ด้วยกันหมดตลอดพี่
เออเออ
มันจิกตัวผมจะเป็นรอยผมเฮ้ยเจ็บ เราก็ยังพูดปกติเพราะว่าถ้าเรากลัวไปเดี๋ยวมันจะเตลิดใช่ไหมพี่
เออๆ ครับ
สติที่ผมคิดขึ้นมาได้อ๋อกูเปิดตู้เย็น พี่ดูออกไหมตู้เย็นมันมีไฟอ่ะ
อืมๆ
ผมรีบพุ่งมาที่ตู้เย็นก่อนเลย เพื่อเปิดตู้เย็นออก พี่ไฟตู้เย็นยังดับเลย
คือเท่ากับว่าไม่มีไฟฟ้าในห้องเลย
มีครับ เป็นแอร์ครับพี่
ฮะ
ไฟแอร์เล็กๆยังติดอยู่แล้วบานพับที่มันสวิงอะพี่ยังกระพืออยู่ พี่คิดดูแล้วถ้าไฟตกอะไรต้องไปก่อน
เหรอ เออใช่
มันต้องเป็นแอร์นี่พี่
อา
<laughs> มันต้องเป็นแอร์ไปก่อนแต่นี้ได้ยินเสียงแอร์ยังกระพืออยู่เลยไอ้บานพับที่มันสวิงอะพี่
เออเพราะว่าจริงๆคือถ้าเป็นเบรกเกอร์ที่อยู่ในห้องเนี่ยมันจะแยกตัวกันแต่ถ้าไฟตกจำนวนเยอะขนาดเนี้ยมันน่าจะไปทริปที่เบรกเกอร์ตัวใหญ่แล้วมันน่าจะดับทุกอย่างในห้องไง
คือความคิดผมว่าน่าจะเป็นแอร์ไงนะตอนนั้นน่ะ
เออ เออ
ใจผมเลยรู้แล้วว่า ใช่แน่ๆเลย
เออแล้วทำไงอะ
ใช่แน่ๆเลย คราวนี้ เราร้องไห้กันอะแฟนผมร้องไห้ผมต้องคอยปลอบทั้งในความมืดนั้นอะ
อืมๆ
แล้วผมแค่ คิดในใจอะคิดถึงบทสวดต่างๆที่ผมเคยสวดได้
ครับ
สมัยบวชอะผมสวดอยู่ในใจเนี่ยนะ
อืม
ไม่ประมาณไม่ถึงประมาณ 2-3 นาทีมั้งพี่ไฟติดเหมือนเดิมทุกอย่างติดเหมือนเดิม
หือ คือไม่ได้ลุกไปทำอะไรเลยกลับมาติดเอง
ไม่ได้ลุก พี่เพราะผมปลอบใจแฟนผมอยู่มันกลัวมาก
เออๆ
มันร้องไห้ผมต้องคอยเพราะถ้าเรากลัวไปด้วยมันยิ่งแย่ไงพี่
อืม
เสร็จปุ๊บทุกอย่างติด พี่ใช่ไหม ระหว่างที่ผมกอดแฟนผมอยู่อะ ไอหัวนั้นมันมาอีกแล้วพี่
หือ พอไฟติด
หัวนั้นโผล่มาอีกแล้วพี่ใช่
หัวโผล่ออกมาเออ
แต่ไม่เห็นหน้านะผมขอบอกก่อนไม่เห็นหน้าแล้วก็อยู่ที่ระดับเดิมตลอด แล้วก็เป็นแค่เงาหัวอย่างเดียวไม่เคยเห็นคอด้วยซ้ำนะ
เหรอ เออ
แค่หัวเป็นรูปของหัวนี่นึกออกไหมไม่มีคอด้วยซ้ำ
คือพี่ถามนิดหนึ่งนะไอ้คำว่าเป็นหัวโผล่ออกมาเนี่ยคือมันไม่ใช่เงาจากอะไรมาตกกระทบและเห็นเป็นเงาพาดบนกำแพง
ฮะ ไม่ตอนนี้พี่อย่าลืมว่าไฟห้องติดแล้วนะ
เออก็คือไม่ใช่เงาอะไรมาคือเป็นรูปร่างหัวโผล่ออกมาจากห้องน้ำเออ
ไม่ใช่เงา เป็นดำๆหัวเลย ใช่ครับ แล้วไฟมันติดอยู่ปกติผมจะเห็นเวลาปิดไฟ
อ้อ ครับ
แล้วเปิดแต่ไฟห้องน้ำ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเปิดไฟทั้งห้องแล้วผมเห็น
เออ
พี่ พูดไปก็อายนะผมเยี่ยวแตกผมพูดตรง
เออๆๆๆเข้าใจเข้าใจเออ
ฉี่ผมเล็ดอะ ฉี่ผมเล็ดอะผมไม่เคยเจอแบบนี้ สุดท้ายแล้ว ผมสวดจนเขาก็หายไปเองนะพี่ผมมองกลับไปอีกทีเขาก็หายไปเองนะ
อืม
จนแบบว่าผมแบบปลอบไฟแฟนจนผมคุยกันนะนั่งคุยกันทั้งคืนจนเพลียแล้วหลับไปอะ
ครับ
ด้วยความเพลียแล้วหลับไป พี่ไหมคืนนั้นผมฝันเลย
เออฝันว่า
ฝันว่า มีวิญญาณเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาบอกนี่เขาเป็นเขาเองแหละ เขาเป็นเด็กผู้หญิงพี่
อืม ครับ
ไอหัวนี่คือหัวเด็กผู้หญิง
อ้อ
เขาบอกเขาหิวมากเขาอยู่ที่นี่มาตั้งนานไม่เคยได้กินอะไรเลย
เดี๋ยวก่อนนะเราบอกลักษณะเขาสิเขาอายุประมาณเท่าไรรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง
คือ เป็นเด็กผู้หญิง
ครับ
เป็นเด็กผู้หญิงมีเสื้อผ้าใส่นะแต่ผมจำรายละเอียดไม่ได้พี่เป็น3
อ้อ
ปีแล้ว
อืม
แต่ประเด็นคือเป็นเด็กผู้หญิงแล้วเขาบอกว่าเขาอยู่ที่เนี่ย มานานแล้ว
อืม
ใช่เขาอยู่ที่นี่มานานแล้วแต่เขาหิวเขาไม่ได้เคยได้กินอะไรเลย
ครับ
เขาพูดแค่นี้
อืม
จนตอนเช้าพี่ผมตื่นมาประมาณ 6-7 โมงรีบตื่นมาก่อนที่แฟนจะอาบน้ำไปทำงาน
ครับ
ผมบอกแฟนเลยเฮ้ยเธอ ฉันว่ามีจริงนะ ทำอะไรมันถูกต้องนะเอาพระมาตั้งนะ
อื
ไหว้เจ้าที่บ้างนะ
มๆ ครับ
เอาของมาเซ่นไหว้เจ้าที่บ้างนะหรืออะไรบ้างนะเนี่ยพี่ว่าเรื่องจริงแล้วเมื่อคืนเราก็รู้อยู่นะ แล้วเนี่ยมาเข้าฝันพี่เป็นเด็กผู้หญิง
อืม
แฟนผมก็บอกว่าอ้าวใช่เด็กผู้หญิงที่เป็นหนูไปดูหมอแล้วเขาบอกเด็กผู้หญิงนี่ตามหนูหรือเปล่า บังเอิญผมก็ลืมเรื่องนี้ไปแล้วมันตรงยังไงพี่
อืม
ตรงกับที่ไปดูหมอแล้วบอกมีวิญญาณเด็กผู้หญิงตามอยู่ ที่ผมพูดกับพี่ก่อนหน้านี้
ครับ
ผมก็คิดว่ามันไม่ใช่เจ้าที่หรือมันเป็นวิญญาณที่ตามแฟนผมนึกออกไหม
เออ
เสร็จปุ๊บโอเคไม่เป็นไรไปทำงานต่างคนต่างแยกย้าย ตอนเย็นผมปิดร้านขายของเสร็จแต่ผมได้เตรียมของกินไว้เต็มเลยพี่ถือกลับมาจากร้านพี่
ครับ
กลับมาพร้อมแฟนตั้งโต๊ะกลางห้องเลย ตั้งสำรับอาหารเรียบร้อย แล้วก็เอาหากระป๋องมาแล้วก็ใส่ข้าวสารเป็นเหมือนกระถางธูปพี่
อืม
จุดธูปดอกเดียวผมคิดว่าเป็นผีต้องดอกเดียวนะ
ครับ
ผมก็ปักไหว้เลย ก็ ธูปหมด เราก็ตัดใจนอนเลยเพราะเราไม่อยากเจออะไรละ คืนนั้นพี่พอปิดไฟปุ๊บ คราวนี้ไม่ได้หัวไม่โผล่แล้วพี่แต่เป็นเสียงเพราะผมอยู่ห้องนี้มาตั้งนานแฟนผมอยู่มานานไม่เคยมีตุ๊กแก
อืม อืม
พี่
ครับ
คราวนี้ผมปิดไฟปุ๊บเสียงตุ๊กแกร้องพี่
อืม
โคตรดังเลยลั่นสนั่นลั่นห้องเลย เฮ้ยมันมาจากไหนเนี่ยแต่ ตอนนั้นผมยังไม่ได้ผูกเรื่องกันนะ
ครับ
แต่ผมคิดว่าตุ๊กแกมันมาจากไหน คือผมนอนไม่ได้แน่นอนอ่ะถ้ามีตุ๊กแกในห้องกูต้องหาตัวมึงแล้วกูต้องหาทางไล่มึงออกไปอ่ะ
อืม อ้อ
ผมรีบลุกมาเปิดไฟพี่มองไปที่ตู้เย็นสิฝาตู้เย็นด้านข้างเนี่ยนะ มีตุ๊กแกตัวเป็นเริ่มเลยสองตัวเกาะอยู่
ครับ อืม
เฮ้ยมาจากไหนวะ
เออ
มันมาจากไหนมันมาได้ไงอยู่มันไม่เคยเจอไม่เคยมีเลยพี่
อ้อ
คิดในใจถ้ามึงอยู่กูก็ไม่อยู่
อ้อ
หันไปหยิบไม้พี่เป็นมันไม้พี่เคยเห็นไม้ตีแมลงวันตียุงไหม
อาๆๆ
หันไปหยิบเลย หันกลับมาจะมาตีเนี่ย ไม่มีแล้ว ตุ๊กแกแม่งหายจากข้างฝาผนังข้างตู้เย็นน่ะ
ระวังระวังก๊อฟระวังคำพูดนิดหนึ่ง ครับ
ขอโทษครับ
ครับ
ครับกลัวผมคือผมไม่ต้องจะตีให้ตายเลยอ่ะพูดง่ายๆเพราะผมอยู่ไม่ได้ผมนอนไม่ได้แน่นอนคืนนั้น
เออๆ
ผมหันกลับมาปุ๊บผมจะตีหายไปแล้วพี่
อืม
นี่ผมกับแฟนพลิกห้องหาเลย
อืม
พี่เชื่อไหมหาทั้งคืนหาตุ๊กแกไม่เจอ
เออมันก็ไม่น่าจะหนีไปจากตรงนั้นได้ไกลนะ
ครับ
มันไม่มีหลืบไม่มีซอกอะคอนโดอะ
ครับ
อืม
ผมคิดว่าเขาอาจจะเป็นมาในร่างจำแลงมาขอบคุณหรือเปล่าเนาะ
ครับ
ที่ว่าได้รับแล้วนะหรือเปล่าอะไรผมก็ตีความไปเรื่อยพี่
อืมๆ
แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นที่ห้องที่ผมก็ยังอยู่ตอนเนี้ยที่คุยกับพี่เนี่ย
ครับ อ้อ
ซึ่ง หลังจากนั้นเราก็ไปทำบุญเอาพระมาตั้งทำบุญ
ครับ
ทุกวันนี้ก็ ไม่ค่อยมีนะพี่มีแต่ว่า ได้ยินเสียงช้อนบ้างอะไรบ้างอะพี่
อืม
ช้อนกระทบจานอะไรแบบเนี้ย
ครับ
มันจะมีโซนที่เป็นซิงค์ล้างจานจะมีที่โซนที่แบบทำให้เราอะไรมีทำอาหารได้พี่นึกออกปะเป็นเคาน์เตอร์
อื มๆๆ
ก็จะวางจานวางช้อนก็ได้ยินเสียงพวกนี้แทนนะพี่นะ
ครับ
ยินเสียงพวกนี้แทนแล้วก็ ไม่เคยไม่ทุกวันนี้ก็ยังไม่เห็นนะจนกระทั่งเล่าอยู่เนี่ยผมยังพะวงอยู่เลย
ครับ ก๊อฟ
ก็ฮะ
พี่เชื่อว่า ทุกคนที่ฟังรายการอยู่คิดเหมือนพี่
ครับ
ตอนนี้ก๊อฟอยู่กับใคร
คิด อ้าวอยู่กับแฟนผมพอดีพี่พูดทำไมเนี่ย
อยู่กับแฟนแฟนทำอะไรอยู่
นอนครับหลับแล้วครับ
หลับแล้วใช่ไหม
ฮะ
ก๊อฟ กลัวไหม
พี่อย่าพูดนะ
กลัวไหมพี่ถามก่อนกลัวไหม
<laughs> ผมกลัวดิพี่กลัว
กลัวแล้ว กล้าไหม
กล้าอะไรพี่
ซะหน่อย ลองซะหน่อย
โอ้อย่าร้องเลย
ต อนนี้เปิดไฟอยู่ปะ
มันเรื่องจริงนะพี่ไม่ใช่ผมไม่ได้เล่าเล่นๆนะ
เข้าใจ พี่ไม่ได้ท้าทาย แต่ตอนนี้เราเปิดไฟตรงไหนอยู่
อ่าฮะ <coughs> ผมเปิดตอนนี้ผมเล่าตั้งแต่ที่ผม ดูเดอะช็อคพี่เนี่ย ผมเปิดหมดเลยพี่ทุกอย่างเลย
ตอนนี้ก๊อฟพี่รบกวนเดินไปปิดให้เหลือแต่ไฟห้องน้ำ
โอ้ย
ลองดู เราทำบุญให้เขาแล้วเราทำดีกับเขาแล้ว เขาก็ไม่น่าจะทำอะไรแล้วล่ะลองดู
<laughs> พี่เล่นอะไรผมเนี่ย
เดินไปปิดยัง
เอางั้นเหรอพี่
ลองดูผมเชื่อว่าทุกคนที่ฟังรายการอยู่คิดเหมือนผม เอาเป็นว่าผมทำทุกอย่างแทนแฟนรายการที่เขาอยากให้เป็นละกันผมเชื่อว่าแบบนั้น
อ่ะ กดดัน โอเคพี่ลองดูนะ
แล้วกลับมานั่งที่เดิมนะ
โอเคพี่
ก๊อฟมองไปที่ห้องน้ำกลับมานั่งที่เดิมที่เราเคยเห็น
ปิดแล้วครับปิดแล้วครับพี่ ฮะ
มองไปที่ห้องน้ำแล้วพูดตามพี่
พูดด้วยพี่
ไม่ต้ องเสียงดังไม่ต้องเสียงดังพี่ไม่ได้พูดท้าทายพี่ไม่ได้พูดท้าทาย
ไม่ต้องสวดนะไม่เอานะ
ไม่สวดเป็นคำพูดเฉยๆใจเย็นๆนะใจเย็นๆพูดตามพี่
ครับ
น้องผู้หญิงคนนั้นครับ
โอ้ย
ไม่เป็นไรพูดช้าๆน้องผู้หญิงคนนั้นครับ
พี่ตันเลยผมนี่
ไม่เป็นไรพี่ไม่ได้ท้าทายน้องผู้หญิงคนนั้นครับ
น้องผู้หญิงคนนั้นครับ
ถ้าวันนี้
ถ้าวันนี้
น้องยังอยู่ในห้องกับพี่และรับรู้ในสิ่งที่พี่ทำ
ถ้ายังอยู่ในห้องกับพี่ และ
รับรู้ในสิ่งที่พี่ทำให้
รับรู้ในสิ่งที่พี่ทำให้
น้องช่วยปรากฏตัว ออกมาจากห้องน้ำหน่อยค้รับ
โอ ย เชี่ยเลยอย่างนี้
ลองดู
น้องช่วยปรากฏตัว
จากห้องน้ำให้พี่ดูหน่อยให้พี่เห็นหน่อยครับ
แล้ว จากห้องน้ำให้พี่เห็นหน่อยครับ
ก๊อฟหลับตา หลับตาอยู่เปล่า
หลับแล้วพี่ไม่กล้าลืมด้วยพี่ พี่เล่นอะไรผมเนี่ย
ค่อยค่อยลืมตาขึ้น
ลืมแล้วพี่
เห็นอะไรไหม
ไม่มีพี่
อ่ะ ถ้าลืมตาแล้วไม่เห็นก๊อฟยืน
ยืนผมยืนอยู่พี่
แล้วหันหลังให้ห้องน้ำ
อย่าบอกให้ผมก้อนแรกของขานะ
ถูกต้อง
โอ้โหพี่ตั้น
ลองดู
โอ้พี่ผมหัวใจวายนะพี่
กอล์ฟ เอ้ยเราทำบุญให้เขาเราทำดีกับเขาแล้วพี่เชื่อว่าเขาไม่ทำอะไรเราลองดูคือมันเป็นข้อพิสูจน์ว่าถ้าเขา
คือผมไม่ได้กลัวหรอกพี่แต่ว่าเขาจะทำอะไรผมแต่ผมไม่อยากเห็นไง
ไม่อยู่มันดีเลยนะมันพิสูจน์เลยว่าเขาไม่อยู่แล้วเขาหลุดพ้นไปแล้วเขาปลดปล่อยไปแล้วมันจบเลยนะถือว่ามันเคลียร์ใจกัน ลองดู
โอ้ยตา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 ย
1 2 3แล้วก้มเลย
ตอนนี้ผมหันหลังอยู่นะพี่นะ
1 2 3แล้วก้มเลยกั้นใจก้ม
ก้มได้ของขาพี่
ใช่ลองดู
โถ่เอ้ย ตรงนี้นะ
พี่เป็นกำลังใจให้พี่เชื่อว่าทุกคนที่ฟังรายการ The Shock อยู่ตอนนี้เป็นกำลังใจให้
เฮีย ขาสั่นยิบเป่ง
พี่นับให้ไหม
เรียบร้อยแล้วพี่
เรียบร้อยแล้วนะ
ผมลงก้มไปแล้วพี่
อ่ะเห็นไหม
ไม่เห็นพี่
โอเคเคลียร์แค่นี้เคลียร์เลยนะพี่ถือว่าทุกอย่างเคลียร์หมด กับเรื่องราวที่ก๊อฟเล่าเชื่อว่า
ผมเปิดไฟก่อนนะพี่
โอเคไปเปิดไฟก่อน
โอเคครับ
ตอนนี้เคลียร์แล้วนะพี่เชื่อว่า ตอนนี้ ก๊อฟน่าจะ พ้นจากความกลัวเป็นความสบายใจแทน เพราะถือว่าสิ่งที่เราพูดออกไป เราสื่อสารกับเขาอย่างชัดเจน โดยมีพี่และแฟนรายการทั้งหมดเป็นพยานด้วย
วันนี้เป็นวันพระอะพี่
แล้ว ใช่พี่ไม่ได้บอกก๊อฟเพราะพี่ยังไม่กล้าบอกว่าตอนนี้
วันนี้วันพระเหรอ
คือเข้าสู่วันพระ เป็นเช้าวันพระ
อ๋อ ผมมาเจอทุกวันพระเลยพี่
ใช่ พี่จะบอกพี่ไม่ได้บอกก๊อฟ คือจริงๆต้องบอกมีคนบอกว่าวันนี้คือคืนวันโกนแต่จริงๆแล้วตอนนี้คือหลังเที่ยงคืน คือวันพระ
อ๋อ โอ้ยแสบมาก
เคลียร์พี่บอกก๊อฟอย่างนี้ว่าเคลียร์ว่าเขาไม่ได้อยู่แล้วฉะนั้นหลังจากนี้ก๊อฟสบายใจได้แต่เพื่อความสบายใจมากไปกว่านั้นถ้ามีโอกาสหลังจากนี้ก็ไปทำบุญให้เขาอีกสักครั้ง
ครับพี่ ฮะ ฮะ
นะ โอเคนะโอเคแล้วนะเราเคลียร์กันคือต้องบอกคุณผู้ฟังบอกเพื่อนๆก่อนนะ
ครับ ผมจะนอนหลับไหมเนี่ยพี่
ผมกับก๊อฟเนี่ยเป็นพี่น้องกันคือเราเจอกันบ่อย
ครับ
เราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกัน
ครับ ครับ
เราถือว่าเราทำทุกอย่างเพื่อแฟนรายการแล้วกัน
ครับ
อ่ะทีนี้เราถึงเวลารีแลกซ์แล้ว ผ่านพ้นไปแล้วผ่านพ้นช่วงน่ากลัวไปแล้ว
ครับ
ก๊อฟเรามาพูดเรื่องร้านกันดีกว่าคือพี่เองเนี่ยต้องบอกงี้เราอย่าพูดมากไปกว่านั้นนะ
ครับ
คือตัวผมเองเนี่ยเวลาผมว่างจากจัดรายการหรือว่าว่างจากการทำงานผมก็จะไปที่ตลาดบุญไปที่ตลาดบุญเจริญนี่แหละ
ครับ
ผมก็จะไปหาพี่ๆน้องๆที่ตลาดบุญเจริญแล้วก็ไปนั่งพูดคุยกันตอนเย็นๆตอนค่ำๆผมก็จะไปเจอนี่แหละเจอพี่ตุ้ยเจอก๊อฟเจอเบียร์เจอพี่แว่นเจอปั๊บป้าเจอเจ้านุ้ย
ครับ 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 ครับ
เจอทุกๆคนเลยที่นั่นทุกคนน่ารักมากที่ตลาดบุญเจริญ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นร้านโจรมุมตึกร้านจอมโหดปลาหมึกเจ้าเบียร์เป็น หมูย่างเนื้อย่างพี่เต้ยทุกคนน่ารักหมดเลยอ่ะ นี่ทุกคนไม่มีโอกาสพูดก๊อฟพี่ให้โอกาสก๊อฟคนเดียวเลยร้านจอมโหดคือร้านอะไรเป็นยังไงครับ
ครับ ร้านจอมโหดครับคือชื่อนี้ได้มาเพราะว่า สมัยที่ขายของเมื่อก่อนเนี่ยลูกค้าไม่ค่อยกล้าเข้ามาซื้อพี่
อ๋อ
เพราะว่าผมเป็นคนไว้หนวดไว้เครา
ครับ
ใช่แล้ววันหนึ่งก็มีคนเปิดใจเดินเข้ามาพี่เป็นผู้ใหญ่แล้วเขาเลยบอกว่าน้องหน้าโหดจังผมก็เลยเอาชื่อนี้มาตั้งคือผมอ่านการ์ตูนด้วยจอมโหดกระทะเหล็กก็เลยมาผสมกัน
อืม ครับ ครับ
ร้านผมเนี่ยตั้งผมขายก็คือเป็นกุ้งถังพี่
ครับ อืม
แล้วก็เป็นซี่โครงย่าง
อืมครับ
ซึ่งถามว่ากุ้งถังมีเยอะไหมผมว่ามีเยอะนะพี่ในประเทศไทย
ครับ
แต่ผมกล้าบอกผ่านแฟนๆรายการที่ฟังอยู่ณขณะนี้นะ
ครับ
ว่าถ้าคุณไม่เคยกินร้านผมคุณไม่เคยกินรสชาตินี้
อืม
เพราะรสชาตินี้มีที่เดียวในโลกครับแตกต่างแน่นอนฮะ
อืม
ครับ
เรียบร้อยทีนี้พี่ขอพิกัดครับว่าถ้าแฟนรายการ The Shock อยากจะไปอุดหนุนร้านจอมโหดในร้านจอมโหดอยู่ตรงไหนยังไงครับ
ร้านจอมโหดอยู่ที่ตลาดบุญเจริญไนท์มาร์เก็ตนะครับอยู่ในเมืองทองธานีใช่ครับ
ครับ อืม
เมืองทองธานี ครับ
ก็คือเอางี้ตลาดนัดบุญเจริญเนี่ยครับจะอยู่ตรงทางออกถนนติวานนท์ทางด้าน
ใช่ใช่
หลังเมืองทองแล้วร้านของก๊อฟเนี่ยก็จะอยู่ริมแทบจะติดถนนเลยอ่ะจะอยู่โซนเดียวกับร้านสุขสกาวร้านโจรมุมตึก
ครับ ครับ
อยู่ตรงนั้นแหละถ้าไปเนี่ยก็จะไปเจอพี่ๆน้องๆนี่แหละผมบอกเลยว่าการที่ไปตรงนั้นคุณไปซื้อของใช่แต่ผมอยากให้คุณมีเวลาสักนิดนึงพูดคุยกับเจ้าของร้านแถวๆนั้นแล้วคุณจะได้มิตรภาพที่ดีผมพูดอย่างนี้เลยละกัน
ครับ ครับ ครับ
นะคืนนี้ขอบคุณก๊อฟมากๆนะ
ครับ ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณมาก
เดี๋ ยวจบรายการแล้วถ้านอนไม่หลับทักมาหาพี่แล้วเดี๋ยวเราคุยกัน
ได้ครับได้
นะก๊อฟนับถือใจคุณ
ครับครับ ครับ
นะขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับพี่
คือผมย้ำนะว่าผมไม่ได้ใจร้ายผมไม่ได้โหดแต่ถือว่าก็ลองวัดใจกันดูลองเคลียร์กันดูว่าถ้าน้องผู้หญิงเขายังอยู่ก็เห็น แล้วเราก็จะหาทางแก้กันว่าจะทำยังไงให้เขาหายไปเท่ากับว่าแต่ตอนนี้ ไม่เห็น น้องคงไม่อยู่แล้วเขาได้รับส่วนบุญที่เขาเคยบอกว่าหิวแล้ว เขาก็ไปตามทางของเขา ห้องของก๊อฟตอนนี้ก็ถือว่าเป็นห้องที่เคลียร์แล้วมีแต่เขาเรียกว่ามีแต่พลังงานชีวิตของคนอยู่ไม่มีพลังงานอื่นๆอยู่แล้วกันอ่ะสรุปแบบนี้ครับ
หลังจากฟังเรื่องนี้แล้ว ทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่า บางสิ่งบางอย่าง ที่เราคิดว่าเขามีอยู่จริง บางครั้ง เขาอาจจะไม่ได้อยู่ในห้องนี้ก็ได้ เพราะบางที เขาอาจจะตามคุณมาจากข้างนอก ซึ่งเรา คาดเดาไม่ได้จริงๆและนี่ คือความสยองขวัญ ที่เรานำมาฝากทุกท่านกัน อย่าลืมนะครับติดตามช anel ของเรา The Shock 13 กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นรายการโปรดของคุณ รับรองว่า เรื่องหลอนๆ พร้อมเสิร์ฟให้ท่านทุกวันครับ
The Shock.